ข่าวดีกยศ.ออกมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้ ลดต้น ลดดอก ลดเบี้ย ปรับสูงสุด 100% แถมงดฟ้อง งดขายทอดตลาดทั้งปี มีผลถึง 31 ธันวาคม 2564 ทุกเรื่องที่อยากรู้ ทุกปัญหาจะคลี่คลาย ในบ่ายนี้มีคำตอบ
สวัสดีคุณผู้ชมนะครับวันนี้อยู่กับผมธีรวัฒน์พึ่งทองนะครับและคุณชุติมาพึ่งความสุขนะฮะช่วงนี้คุณผู้ชมหลายท่านเนี่ยบ่นกันมากเรื่องของการใช้ชีวิตนี่ก็รอดูประกาศว่าจะออกมาตรการอะไรเข้มข้นขึ้นมานะฮะก็ทั้งป้องกันตัวเองค่าใช้จ่ายก็มีทำมาหากินก็ลำบากหลายคนเป็นหนี้นะฮะก็กำลังบ่นว่าจะเอาเงินที่ไหนไปชำระหนี้ดีวันนี้ดูรายการของเราน่าจะเป็นข่าวดีพอที่จะมีความหวังขึ้นมาเพราะว่าโดยเฉพาะลูกหนี้ของกยศเนี่ยที่มีข่าวดีจริงๆมาตั้งแต่เรื่อยมาแล้วมีการขยายระยะเวลาที่จะต่อไปจนถึงสิ้นปีบางมาตรการไปถึงปีหน้าเลยนะฮะวันนี้เราเลยเชิญทางคุณชัยณรงค์ กัชปานันท์ผู้จัดการกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษามาพูดคุยมาตรการที่จะช่วยเหลือลูกหนี้กันไล่เรียงกันแต่ละข้อให้เข้าใจชัดเจนกันไปเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะคะสำหรับในวันนี้เนี่ยนะคะใครที่เป็นลูกหนี้ของกยศ.อยู่มีคำถามอยากจะถาม ในส่วนของคุณชัยณรงค์ผู้จัดการกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาคุณผู้ชมสามารถส่งคำถามมาได้เลยนะคะโดยช่องทางในการส่งคำถามเข้าไปในเพจของรายการบ่ายนี้มีคำตอบเลยค่ะเรามีการไลฟ์ควบคู่กันด้วยเนี่ยนะคะคุณผู้ชมสามารถส่งคำถามเข้ามาในคอมเมนต์ได้เลยหรืออีกช่องทางหนึ่งที่คุณผู้ชมสามารถโทรศัพท์ไปสอบถามได้เนี่ยนะคะนั่นก็คือช่องทางการโทรศัพท์ของกยศ.เขาเลยหมายเลขโทรศัพท์ก็คือ 02 016 4888 02 016 4888 วันนี้ได้เจอคุณชัยณรงค์อีกครั้งเนี่ยนะคะก่อนหน้านี้เนี่ยคุณชัยณรงค์เคยมาสัมภาษณ์ในรายการเราเกี่ยวกับว่าปีนี้สำหรับการรับคนบางคนอยากได้ทุนการศึกษาจากกยศ.เราเคยอัปเดตไปแล้วแต่วันนี้เนี่ยสถานการณ์โควิดเนี่ยนะคะเรายังคงอยู่กับมันตอนนี้ชักหน้าไปถึงหลังค่าใช้ จ่ายด้วยเราก็อยากรู้ว่ามีมาตรการอะไรในการช่วยเหลือลูกหนี้กยศ.อยากเห็นภาพรวมก่อนค่ะว่าตอนนี้เนี่ยลูกหนี้ของกยศ.เรามีจำนวนทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่และจำนวนเงินเนี่ยมันทั้งหมดเท่าไหร่คะ
ครับวันนี้นะครับลูกหนี้กยศที่เคยให้กู้ไปทั้งหมดนะครับประมาณ6ล้านคน
ค่ะ
เป็นเงินประมาณ6แสนล้านบาท
ครับ
นะครับ วันนี้ก็ปิดบัญชีไปแล้วประมาณล้านกว่าคนนะฮะ
ค่ะ
ครับแล้วก็อยู่ระหว่างการเรียนประมาณล้านคน
ค่ะ
แล้วก็เสียชีวิตประมาณ 60,000 กว่าคน
ค่ะ
เหลืออยู่ระหว่างชำระหนี้เนี่ย3,500,000 คน
อ๋อในจำนวนลูกหนี้ทั้งหมดทั้งมวลที่ว่าไปแล้วรวมถึงจำนวนเงินที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะถามนิดนึงค่ะว่ามาตรการในการช่วยเหลือเนี่ยเราแบ่งของแต่ละประเภทออกเป็นยังไงเอาลูกหนี้ที่ดีก่อน
ครับ ลูกหนี้ที่ดีนะครับวันนี้ดอกเบี้ยเนี่ย เหลือ 0.01%
แค่นั้นเองน้อยมากเลยนะคะ
แทบจะไม่มีเลยครับเรียกว่า
ครับ
นั่นสิ
0.01 ครับจนถึงสิ้นปี
ค่ะ ค่ะ
ในขณะเดียวกันลูกหนี้ที่ดีบางคนเนี่ยมีความสามารถที่จะปิดบัญชี และเพื่อส่งโอกาสให้กับน้องๆเนี่ยมาปิดบัญชีวันนี้เราลดเงินต้นให้ 5%
อื
อันนี้
ไม่
ม
คือ
เอาดอกเบี้ยแล้วยังลดเงินต้นให้อีก 5% ครับ
กลุ่มของลูกหนี้ที่ดี
ลูกหนี้ที่ดี ครับ
อา
ลูกหนี้ที่ดีชำระเป็นประจำหรือว่าปิดยอดได้เร็วปิดบัญชีได้เร็วอันนี้คือมาตรการในการช่วยเหลือ
ครับ
มีไปจนถึงสิ้นปีเลย
ใช่ครับ
เริ่มตั้งแต่ เมื่อไหร่ฮะ
วันเริ่มตั้งแต่ 2-3 เดือนก่อนจนถึงสิ้นปี
อ๋อ
นะฮะ แต่ถ้าเลยสิ้นปีแล้วเนี่ยดอกเบี้ยจะกลับมาเป็น
อืม
1%
ค่ะ
ครับ
แต่ถ้าจะปิดบัญชีก็ลดให้ 3%
อื
ครับเอ๊ะแล้วก่อนหน้านี้ที่เคยมีดอกเบี้ยที่ไม่ถึง1%ที่เราดูจากฐานของยอดรายได้ทั้งครอบครัวที่เป็น
ม
0.5%อะไรตรงนั้นหลังจากสิ้นปีเนี้ยจะยังมีมาตรการตรงนั้นอยู่ไหม
อันนั้นเป็นนโยบายเรื่องถ้าการเรียนในสาขาวิชาที่เป็น
เฉพาะสาขาวิชาที่เป็นความต้องการของตลาดใช่ไหมฮะแล้ว
เฉพาะสาขาครับ ใช่ครับเป็นสิทธิ์ S curve อันนั้นอีกกลุ่มหนึ่ง
อืมก็จะเป็นอีกเงื่อนไขหนึ่ง
ครับผม
ค่ะ
อันนี้พูดถึงลูกหนี้ที่ดีนะฮะ
อืม
ค่ะ
ครับ
ฮะ
แล้ว
และอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นลูกหนี้ที่มีปัญหาล่ะคะ
ลูกหนี้ที่มีปัญหาที่ผิดนัดชำระหนี้
ซึ่งแบ่งแยกย่อยด้วยนะ
ครับผมที่ผิดนัดชำระหนี้เนี่ยต้องเรียนว่า
ค่ะ
บางคนอาจจะผิดนัดชำระหนี้นิดหน่อยแค่งวดเดียวเนี่ยนะฮะแต่
สมมุติว่าอ่ะมีทั้งหมด10งวดนุ่นผ่อนไปแล้วงวดที่1 2 3ยังชำระได้ปกติแต่พองวดที่4ชักหน้าไม่ถึงหลัง
อืม
ครับ
ขอผ่อนผันไว้ก่อนอย่างเงี้ยอันนี้คือเริ่มผิดนัดชำระหนี้ซึ่งสัดส่วนตรงนี้มีเยอะไหมคะ
ใช่ครับ อันนี้มีอยู่ประมาณ2ล้านคน
ที่เริ่มมีปัญหาแล้ว
ที่เริ่ม
อืม
ลูกหนี้ที่มีปัญหาทั้งหมดประมาณ2ล้านคนนะฮะ
อ๋อ
ทีนี้เราก็ทราบดีว่าสถานการณ์นี้เนี่ยเราต้องช่วยกัน
อ๋อ
ค่ะ
วันนี้ถ้าผิดนัดก็ไม่เป็นไรครับมีน้อยก็ใช้น้อยมีมากก็ใช้มาก
ค่ะ
ผิดนัดเนี่ยเราลดดอกเบี้ยจาก7เบี้ยปรับนะฮะจาก 7.5% เนี่ยเหลือ 0.5% จนถึงสิ้นปี
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้ยังจ่ายไม่ไหวเนี่ยก็ไม่เป็นไรครับเราก็ไม่ได้ว่าอะไร
ค่ะ
นะฮะ
อันนี้คือกลุ่มของ
การลดเบี้ยปรับลูกหนี้ที่ กลุ่มที่เรายังไม่ได้ดำเนินคดีนะฮะ
อาครับครับ
แต่ว่าผิดชำระหนี้อ่ะและลูกหนี้ที่อยู่ระหว่างถูกดำเนินคดีอะคะ
อืม
ครับเดี๋ยวขออนุญาต กลุ่มที่ยังไม่ดำเนินคดีเนี่ยวันนี้ถ้าเกิดต้องการมาจ่ายทันงวดอย่างคุณนุ่นบอกว่าผิดนัดอยู่งวดเดียวเนี่ย
ค่ะ
ฮะ
อาจจะเกิดเบี้ยปรับสัก 1,000 บาท วันนี้ถ้ามาจ่ายทันงวดเนี่ยเราลดเบี้ยปรับให้ 80% เลย
ค่ะ
ครับ
อืม
ลดเยอะมากเลยเนาะ
ครับแต่ถ้ามาปิดบัญชีเราไม่คิดเบี้ยปรับเลย
โอ้
โอ
ครับอันนี้
้
อืม
เราจะมี ให้เลือกหลายหลายแบบครับ
ค่ะ
แปลว่ามันจะต้องไปดูเงื่อนไขของลูกหนี้แต่ละคนด้วย คือบางคนอาจจะเคยผิดนัดชำระในบางช่วง
ครับ
มันอาจจะค้างค่าปรับตรงนั้นอยู่
ครับ
แต่ถ้าสมมุติว่ามาเดือนนี้เกิดสามารถที่จะชำระจบปิดบัญชีได้
ให้ทันงวด ถ้าปิดบัญชีเนี่ยไม่คิดเบี้ยปรับเลย
ก็ไม่คิดตัวที่ค้างอยู่ก็หัก
ครับ
อืม
ตรงส่วนค่าปรับตรงนั้นไปเลย
ครับ
ค่ะ
แต่ถ้าจ่ายทันงวดเนี่ยเราคิดเบี้ยปรับเพียง
อ๋อ
80% ลดเพียง 20% ลดให้ 80%
ลด 80% จ่ายแค่
ครับผม
อ๋อ
20
ครับ
โห
โอ้โห
เขาเรียกว่าต้องร่วมด้วยช่วยกันนะคะสถานการณ์ณตอนนี้เนี่ยนะคะ
โอ้โอ้ ใช่คือผู้ปกครองเองก็ช่วยไม่ไหวละ
ค่ะ
ครับ
นักเรียนเองตอนนี้มาหางานทำก็ยากบางคนเนี่ยเข้าเพิ่งจะทำงานใหม่ๆกลายเป็นสถานประกอบการปิดอีกอย่างนี้
ใช่ ถูก
ครับผม
ค่ะ
เออก็
แต่ว่าในกลุ่มของลูกหนี้ที่มีปัญหาเนี่ยนอกจากกลุ่มที่ผิดนัดชำระหนี้แล้วเราก็รู้แล้วว่ามาตรการในการช่วยเหลือเป็นอย่างไรก็ยังมีอีกกลุ่มหนึ่งที่อยู่ระหว่างถูกดำเนินคดีแล้วก็กลุ่มหนึ่งที่ถูกตัดสินคดีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ครับ ครับ
อย่างเงี้ยเราช่วยยังไงคะ
กลุ่มที่ดำเนินคดีเนี่ยนะครับปกติเราใช้เวลาดำเนินคดีเพียง 3-4 เดือนก็เสร็จแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นทุกคนที่ถูกดำเนินคดีแล้วเนี่ย วันนี้เราชะลอการบังคับคดีไว้ เราจะยังไม่ยึดทรัพย์ช่วงนี้จนกว่า พ้นสิ้นปีนี้ไปยกเว้นคดีที่จำเป็นจริงๆนะฮะ
ค่ะ
ครับคดีที่จำเป็นหมายความว่าคดีที่จะหมดอายุความ
ที่อายุความใกล้จะขาด ถูกต้องครับ
อืม
แล้วเราก็คนที่ยังไม่ถูกดำเนินคดีเนี่ยวันนี้เราก็งดการฟ้องไว้
ครับ
เราจะฟ้องเฉพาะคดีที่จะขาดอายุความจริงๆซึ่งมีไม่มากนัก
อื
ค่ะ เพราะฉะนั้นหลักๆแล้วเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการชะลอการฟ้องคดี
ม
ครับ
แล้วก็งดการขายทอดตลาดเนี่ยไปก่อน
ครับ คนที่ถูกฟ้องไปแล้วเนี่ยแล้วไม่จ่ายเลยเนี่ยนะปกติถ้าฟ้องแล้วเราให้ผ่อนอีก15ปีนะฮะ
ค่ะ
อืมครับ
บางคนเนี่ยไม่ได้ผ่อนเราก็จำเป็นต้องบังคับคดีตามกฎหมายแต่เรา
อืม
อืม
ก็ชะลอการขายไว้ให้ผ่อนได้อีก6ปี
ค่ะ
ถ้าไม่ผ่อนจริงๆเราจึงจะขายแต่ช่วงนี้เรางดการขายไว้ทั้งหมดเลยครับ
ค่ะ
ครับจนถึงสิ้นปี
อืม
อ๋
ครับ
ก็คือแปลว่าเดี๋ยวปีหน้ามาว่ากันใหม่
อ
มาว่ากันใหม่
มาว่ากันใหม่แต่ตรงนี้ทางนี้ต้องดูว่าสถานการณ์มันจะเป็นยังไงต่อไปด้วยก็เป็นไปได้ไหมฮะว่าอาจจะมีการขยายเพิ่มเติมจากสิ้นปี
ครับ อันนี้เป็นไปได้แน่นอนครับถ้าสถานการณ์ไม่ดีขึ้นเนี่ยนะครับเราก็
อืม ฮะ
ค่ะ
จำเป็นที่จะต้องช่วยเหลือกัน
ครับแล้วที่ท่านนายกให้ลองดูเรื่องเกี่ยวกับการปรับโครงสร้างอย่างเช่นเรื่องของการจ่ายค่างวด
ครับ
รายเดือนให้ลดน้อยลงได้ไหมหรือว่าลากระยะเวลาการผ่อนชำระยาวนานออกไปอีกตรงนี้ได้ดำเนินการเพิ่มเติมไหม
เราอยู่ระหว่างการดำเนินการนะครับเราคาดว่าจะแก้มาทำการปรับโครงสร้างหนี้ได้นะฮะ
ฮะ
แล้วเราจะขยายระยะเวลาออกไป เช่นวันนี้น้องที่ผิดนัดเนี่ยอายุสัก35
อืม
ครับ
เราอาจจะให้ขยายไปให้ผ่อนไปอีกสัก15หรือ20ปีเพื่อให้เขามีโอกาสที่จะ
ค่ะ
ลดการผ่อนให้น้อยลงไปนะฮะแล้วมาชำระหนี้
ค่ะ
อืม
เราได้ครับ
ก็คือสามารถคุยได้เจรจาได้อันนี้คุณธีรวัฒน์คะโดยตามหลักเนี่ย
ครับผม
อืม
คือเป็นธรรมดาทั่วไปเลยนะสมมุติว่าเรามีภาวะหนี้อยู่ไม่ใช่เฉพาะแต่ลูกหนี้ของกยศเป็นหนี้ธนาคารเนี่ยนะคะคือบางคนบอกว่ากลัวกับการไปติดต่ออันนี้อยากให้ไปเพราะว่าช่วงนี้มีมาตรการเกี่ยวกับเรื่องของพักชำระหนี้แล้วก็ปรับโครงสร้างหนี้ออกมาแต่ละ
อืม ใช่ ใช่
ที่ก็จะมีเนื้อหาแล้วก็รายละเอียดที่ไม่เหมือนกันนั่นเอง
อืม ก็มีเพราะคนใกล้ตัวเนี่ยเวลาติดหนี้ช่วงเนี้ยไม่มีจริงๆคือทุกคนเข้าใจโทรคุยเลยเขาก็จะมีลดพวกเบี้ยปรับอะไรลักษณะคล้ายๆกับทางที่กยศ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เสนอตรงนี้อยู่เหมือนกัน
ค่ะคือเป็นหนี้เนี่ยอย่าไปชักดาบเขานั่นเอง
อืม โอ้ใช่
มาตรการเนี่ยนะคะถูกต้องมาตรการในการช่วยเหลือในครั้งนี้คนที่เป็นลูกหนี้กยศ.
คุย
ทั้งคนที่เป็นลูกหนี้ชั้นดี แล้วก็คนที่เป็นลูกหนี้ที่มีปัญหาอย่างที่เราแบ่งประเภทไปเนี่ยนะคะ หากต้องการได้รับสิทธิประโยชน์จากมาตรการนี้ที่ออกมา เราจะต้องทำยังไงคะเขาให้โดยอัตโนมัติหรือว่าเราต้องไปติดต่อ
คือหลายอย่างจำเป็นต้องไปติดต่ออย่างเช่นมาปิดบัญชีนะครับแล้วลดเบี้ยปรับ 100% เนี่ย
อื
บางทีเราต้องจำเป็นต้องมาลงทะเบียนกับเราก่อนเพื่อเราจะได้ทราบนะฮะ
ม ค่ะ
ทีนี้ช่องทางการติดต่อที่เมื่อสักครู่ได้ให้เบอร์โทรศัพท์ไปเนี่ยนะจริงๆทุกวันนี้ต้องเรียนว่าโทรไม่ติดหรอกครับ
ค่ะ ทำไมคะ
อืม
วันนี้มีสายเข้ามาไม่ต่ำกว่า 70,000 สายต่อเดือน
โอ
โอ้โหตั้งแต่เราทำโครงการ
้
ครับแล้วก็มีสายโทรออกประมาณ 200,000 สายต่อเดือน
ค่ะ
ฮะ
วันนี้ขอให้ติดต่อทางระบบ LINE
ครับ
เรามี LINE บัญชีทางการนะฮะมีอยู่
อา
ค่ะ
ประมาณสัก10 ห้อง
เป็น LINE แอดเหรอคะ
ใช่ครับเป็น LINE แอดบัญชีทางการนะฮะอันนี้ห้องหนึ่งจุได้หลายแสนคนนะฮะ
อ๋อ ค่ะ อ
อ๋อ
ื ม
ใครที่ถูกฟ้องคดีก็ไปเข้าห้องที่ดำเนินคดี
ค่ะ
ใครที่ต้องการกู้ก็ไปเข้าที่ห้องกู้นะครับ
ค่ะ
ฮะ
วันนี้เฉพาะไลน์เนี่ยวันนี้ก็มีถามเข้ามาวันละหลายพันนะฮะ
ค่ะ
ครับเพราะเป็นช่วงของการกู้ยืมเงินรุ่นใหม่
ครับ
ครับ
คือถ้าติดต่อในช่องทางนั้นเนี่ยก็น่าจะติดต่อได้รวดเร็ว
อืม
คือเราจะมีระบบอัตโนมัติตอบให้อยู่แล้วในคำถามเบื้องต้น
นอกเหนือจากเบอร์โทรศัพท์ ค่ะ
อืม
แต่คำถามอื่นๆที่ลงไปลึกเนี่ยครับเราก็ ตอบให้ทั้งหมดแหละครับแต่ช่วงนี้อาจจะปริมาณเข้ามาเยอะ
อืม
ครับ
ค่ะ
ขณะเดียวกันลูกหนี้ส่วนใหญ่จริงๆลูกหนี้ส่วนใหญ่ต้องการทราบยอดหนี้
ครับครับ
วันนี้เราโหลดแอปได้เลยครับ
อืม
ชื่อแอปกยศ Connect
ฮะ
แอปกยศ Connect เนี่ยสามารถจะเช็คยอดหนี้ได้ทั้งหมดนะฮะยื่นกู้ก็ได้
อืม
ค่ะ
ชำระเงินก็ได้ผ่านแอปเดียวเลยครับครับผม
อ๋ออันนี้คือช่องทางในการ
ครับ
ใช่ครับผม
ติดต่อหรืออีกช่องทางหนึ่งก็คือเข้าไปในเว็บไซต์ของกยศก็ได้เช่นเดียวกัน
ได้ครับผมทาง Facebook ก็ได้
อันนั้นเขาก็จะรวมข้อมูลไว้หมดเลย
หมดเลยครับ
ค่ะมาตรการที่ออกมาล่าสุดเนี่ยนะคะคือจริงๆแล้วกยศเขามีมาตรการในการช่วยเหลือลูกหนี้เนี่ยออกมาเป็นระยะระยะอยู่แล้วโดยตลอดเนี่ยนะคะถ้าถามถึงมาตรการที่ออกมาล่าสุดเนี่ยแตกต่างกับตอนช่วงต้นปียังไงคะ
คือช่วงหลังมาเนี่ยนะเรามีมาตรการอันหนึ่งสำหรับลูกหนี้รุ่นใหม่ที่จะเริ่มขอกู้ปีนี้
ครับ
วันนี้เรายกเลิกการค้ำประกันแล้ว
ค่ะ
ครับไม่มีผู้ค้ำประกัน
อืม ฮะ
อืม
น้องๆที่มากู้ผู้ปกครองก็สบายใจได้ว่ามากู้แล้วเนี่ยน้องๆก็ค้ำประกันตัวเอง
ค่ะ
ไม่จำเป็นต้องมีผู้ค้ำประกันอันนี้จะเป็นมาตรการสำคัญที่ลดปัญหาของผู้ค้ำประกันในอนาคตครับ
อ๋
อื
ครับ
อ
ม
และวันนี้เราเตรียมเงินไว้แล้วเนี่ย 38,000 ล้าน
ค่ะ
ฮะ
จากเงินที่รุ่นพี่ได้ชำระเข้ามาเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็จะส่งโอกาสให้กับน้องๆวันนี้เรายืนยันได้ว่าเด็กทุกคนที่ขาดแคลนนะครับวันนี้เรามีเงินเพียงพอให้กู้ทุกคน
ค่ะ
ครับอันนี้ยืนยันครับ
อืม
แต่เงินเพียงพอนั้นเนี่ยก็อย่างที่บอกไปว่ารุ่นพี่ก็ชำระกลับเข้ามา
เพราะ เออ
ครับ
เราอยากรู้เหมือนกันค่ะว่ารุ่นพี่ที่เขาชำระเข้ามาเนี่ยนะคะก่อนหน้านี้จะมีปัญหาเยอะมากเลยว่าคนที่ได้รับทุนจากกยศไปแล้วเนี่ยมีปัญหาคือไม่ชำระคืน
ครับ
อืม
ตอนหลังมาเราปรับแก้ยังไงและสถานการณ์มันดีขึ้นยังไงบ้างคะ
สัก10 ปีที่แล้วนะครับเรารับชำระหนี้ประมาณ 5,000 ล้าน ค่อยๆขยับขึ้นมาเป็น 7,000 ล้าน 10,000 ล้านจนเมื่อ2ปีที่แล้วทะลุ 31,000 ล้าน
ค่ะ
อา
ปีที่แล้วเกิดสถานการณ์โควิดอยู่ที่ 27,000 ล้าน แต่ถึงวันนี้นะครับวันนี้อยู่ที่รับไปแล้วนะ 25,000 ล้าน
ครับ ฮะ
ซึ่งสูงกว่าปีที่แล้วเนี่ยในเวลาเดียวกันเนี่ยประมาณ 25%
โอ้ทั้งๆที่เราเห็นว่ามันดูเหมือนจะมีปัญหาแต่ว่าสามารถที่จะชำระกลับเข้ามาได้อัตราที่สูงขึ้น
ครับ ครับ
อันนี้น่าจะ มีกลไกบางตัวที่ไปทำให้สามารถชำระได้
ครับ
อย่างเช่นเรื่องของการ ตัดจากเงินเดือน
ใช่ครับวันนี้เรามีนักเรียนในระบบหักเงินเดือนเนี่ยประมาณ
ถูกไหมฮะ
1,700,000 คน
ครับ
อืม
วันนี้ทุกคนเนี่ย เข้าไปในระบบการจ่ายกยศแล้ว 1,600,000 คน
ค่ะ
ทำให้มีเงินเข้ากยศทุกเดือนเนี่ยเดือนละประมาณ1,000
อืม
กว่าล้าน
ฮะฮะ
แต่เรื่องการหักเงินเดือนต้องขออนุญาตเรียนนิดนึงนะครับว่าเราไม่ได้หักอย่างใจร้ายนะฮะ แต่ว่าเราตกลงกันไว้ว่าเราต้องจ่ายปีละ
<laughs>
10,000 บาท
ครับ
ก็เท่ากับเอา12 หารก็เหลือเดือนหนึ่งประมาณเกือบ
ฮะ
1,000นะฮะ
ค่ะ
ฮะ
ถ้าน้องๆผ่อนไม่ไหวเนี่ยจะขอลดลงเรายอม
อืม
ต่ำสุดขอแค่100
มี
เดียวคือวันละ3
ค่ะ
บาทพอ
โอ
ค่ะ
ครับ
้
อันนี้ไม่ต้องกังวลใจเราเป็นหน่วยงานของรัฐเราไม่ทำให้ประชาชนที่ใช้บริการเราเดือดร้อนครับ
ครับแปลว่าสรุปว่าสมมุติว่าไม่ไหวจริงๆเงินเดือนถูกตัดช่วงโควิด -19 แบบนี้ไม่มีเงินส่งเต็มจำนวนอย่างที่เคย
ฮะ
ขอลดหย่อนต่ำสุดได้คือเดือนละ 100 บาท
100
ค่ะ
อันนี้น่าจะไหวกันอยู่
ก็เฉลี่ยแล้วคือวันละ3 บาทนิดๆ
ฮะ โอ
อันนี้มันเป็นวินัยเกี่ยวกับเรื่องของทางการเงินเหมือนกันนะบางคนเนี่ยอาจจะงกหนี้นะคะแต่โหให้เขาเถอะค่ะเพราะว่าก่อนที่เราได้มีโอกาสในการศึกษาเนี่ยก็คือกองทุนนี้ที่ทำให้เรามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นแต่นอกเหนือจากนี้เนี่ยนะคะเราก็อยากจะทราบว่ามาตรการอื่นๆเนี่ยนะคะของทางกยศเนี่ยเขามีนโยบายอะไรที่น่าสนใจเดี๋ยวช่วงหน้าคุยให้ฟังกันต่อค่ะ
้ ใช่ใช่ คุณผู้ชมครับช่วงที่แล้วเราคุยกันไปเรียบร้อยเรื่องของมาตรการในการช่วยเหลือลูกหนี้ของกยศแต่ละมาตรการที่ออกมาลดทั้งต้นทั้งดอกทั้งดอกเบี้ยทั้งค่าปรับต่างๆนะฮะทีนี้มาดูบ้างเพราะว่าทางกยศเนี่ยมีการเตรียมวงเงินที่เอาไว้สำหรับผู้ที่ต้องการโอกาสทางการศึกษาแล้วช่วงนี้ผู้ปกครองเนี่ย ไม่ไหวจริงๆแต่การศึกษาก็จำเป็นไงเพราะฉะนั้นแล้วมาหากยศวันนี้เตรียมไว้น่าจะเพียงพอสำหรับแทบจะทุกคน
ใช่ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมครับเรามีอะไรเพิ่มเติมในส่วนที่จะเปิดให้กู้ยืมตรงนี้เพิ่มเติมอีกฮะ
คือนอกจากเราจะยกเลิกการค้ำประกันแล้วนะครับวันนี้เราเตรียมเงินสำหรับผู้กู้ประมาณ
ครับ
600,000 รายนะฮะ
600,000 รายนะฮะอันนี้ทุกระดับการศึกษาเลย
ครับซึ่ง ทุกระดับการศึกษาครับตั้งแต่ชั้นม.4
ครับ
ม.5 ม.6 จนถึงปริญญาตรีนะฮะ
ค่ะ
อืม
อันนี้เราเตรียมเงินไว้ 38,000 ล้าน
ฮะ
แต่ถ้ามีคนมากู้เกิน 38,000 ล้านนี่เราก็ยังมีเงินพอให้กู้ได้อีกนะครับ
โอ
โดยที่เราไม่ได้ใช้เงินงบประมาณแผ่นดินนะอันนี้เป็นเงินหมุนเวียนที่รุ่นพี่ให้กับรุ่นน้องอยู่แล้ว
้ ฮะ
ค่ะ
เป็นเงินที่เรา เราไม่ได้ใช้งบประมาณแผ่นดินมาหลายปีแล้วนะครับ
ไม่ต้องพึ่งงบประมาณเลย
อืม
ไม่ต้องเพราะเราเป็นกองทุนหมุนเวียนวันนี้กองทุนเราหมุนเวียนอย่างสำเร็จรูปแล้วเพราะฉะนั้นเราจะไม่ต้องใช้งบประมาณอีกต่อไปครับ
ค่ะ
โอ
ค่ะงั้นไหนๆวันนี้เนี่ยนะคะคุณชัยณรงค์มาแล้วให้ประชาสัมพันธ์เลยค่ะว่าถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากจะได้รับทุนของกยศคุณสมบัติของเขาต้องเป็นยังไงใครบ้างที่มีโอกาสที่จะได้รับบ้างคะ
้
ครับหลักๆเลยนะครับวันนี้คนที่ขาดแคลนเนี่ยอยู่ลำดับหนึ่ง
ครับ อืม
คนที่ขาดแคลนเนี่ยหมายถึงว่ารายได้ครอบครัวไม่เกินปีละ360,000 บาท
ครับ
ถ้าคุณพ่อคุณแม่มีรายได้รวมกันแล้วต่ำกว่าปีละ 360,000 บาทเนี่ย
ค่ะ
ลูกหลานกู้ได้ทุกคนเรียนได้ทุกวิชา
ครับ
อืม
อันนี้เรียนได้หมดเลยนะครับจะ
อืม
สายสังคมสายวิทยาศาสตร์ได้หมด
อืม
ค่ะ
แต่ขณะเดียวกันถ้าเผื่อที่บ้านเนี่ยมีรายได้เกิน 360,000 บาทแต่ต้องการจะกู้เงินเพราะบางคนไปเรียนหมอเรียนอะไรที่ต้องใช้ค่าเทอมสูงนะครับ
ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็กู้ได้แต่ต้องเป็นวิชาที่เป็นความต้องการหลักของประเทศเรา
ค่ะ
ที่เราประกาศเช่น
อืม
ทันตแพทย์วิศวะ สัตวแพทย์หรืออะไรที่เกี่ยวกับวิชาหลัก
เป็นเฉพาะทาง
อืมเราก็จะมีประกาศวิชาชีพเหล่านี้อยู่แล้วนะครับ
ใช่ครับ มีประกาศอยู่แล้วครับผม
ค่ะ
อืม
กลุ่มที่3คือกลุ่มที่เรียนวิชาที่ขาดแคลนเช่นดนตรีไทยนาฏศิลป์อะไรพวกนี้ครับเราก็ดูแลเป็นพิเศษก็ให้มากู้ได้เลย
อ๋อ
เพราะประเทศเราวันนี้น้องๆอาจจะไม่ค่อยอยากเรียนโบราณคดีกันเพราะ
อืม ค่ะ
ครับ
ทำรายได้ได้น้อยนะฮะ
ค่ะ
อืมๆ
กลุ่มสุดท้ายคือปริญญาโท
ครับ
ปีนี้เราให้กู้ในปริญญาโทเป็นปีแรก
ครับ
ปริญญาโทที่ว่าเนี่ยเราให้กู้ในสาขาที่จำเป็นก่อนคือด้านสาธารณสุขและวิศวะ
อืม
ค่ะ
อืม
วันนี้ทั้ง4ด้านก็เป็นเราเปิดโอกาสให้ทุกคนยื่นกู้นะฮะวันนี้
ครับ
ค่ะ
ท่านผู้ปกครองได้ดูอยู่ก็สบายใจได้นะครับว่าเราจะเป็นหลักประกันหนึ่งของทุกครอบครัวในประเทศเลยนะ
อืม
อืม
ว่าบุตรหลานท่านเนี่ยมีอนาคตทางการศึกษาแน่นอนโดยกู้ยืมเงิน
ค่ะ
กู้เงินวันนี้นะครับหลายท่านเข้าใจผิด เข้าใจว่าจะต้องเสียดอกเบี้ยแพงจะต้องอะไร
อืม
กู้ในชั้นม.4 ม.5 ม.6 ปี1ปี2ปี3ปี4 7ปีเนี่ยนะครับ
ครับ
แล้วปลอดหนี้อีก2ปีเป็น9ปีเนี่ยไม่คิดดอกเบี้ยเลยแม้แต่บาทเดียว
อืม
อืม
อ๋อ
แล้วไปให้ผ่อนอีก15ปีดอกเบี้ย
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อา
1% คุณพ่อแม่หลายท่านเข้าใจผิดคิดว่า ไม่อยากให้ลูกเป็นหนี้แล้วคิดว่าดอกเบี้ยจะแพงหรือไม่ใช่เลยนะครับอันนี้เราอยู่ในฐานะ
ค่ะ คือดอกเบี้ยเนี่ยถ้าเป็นการกู้จากกยศเนี่ยนะคะดอกเบี้ยเขาจะเป็นธรรมไม่ได้เป็นดอกเบี้ยที่โอ้ยเราไปกู้ทาง
อืม สถาบันอื่นอืม
ธนาคารแบบนั้นอันนี้ถือว่าเป็นการกู้เพื่อการศึกษาดอกเบี้ยเขาจะไม่ได้คิดในแบบอื่นๆ
ครับ
ถูกต้องครับ
ถูกไหมคะ
ซึ่งเงินที่มาอุดหนุนค่าเล่าเรียนตรงนี้ยังรวมถึงค่าครองชีพในแต่ละเดือนอันนี้ก็ยังมีคงเหมือนเดิม้
อ๋อครับ วันนี เราให้ค่าครองชีพด้วยปริญญาตรีเนี่ยให้ค่าครองชีพเดือนละ
ครับ
3,000 บาท
ครับ
เฉลี่ยแล้ววันละ100 บาทนะฮะ
อืม
ซึ่งส่วนนี้เนี่ยวันนี้เราอยากจะให้น้องๆเนี่ยกลับมาเริ่มรู้จักการออม
ค่ะ
วันนี้เรารู้สึกว่าสาเหตุหนึ่งที่ลูกหนี้ผิดนัดชำระหนี้เนี่ย
ครับ
เพราะเขาไม่มีความรู้ทางการเงิน เขาขาดวินัยทางการเงิน
อืม ครับๆ
ค่ะ
วันนี้เราก็พยายามที่จะสร้างวินัยทางการเงินให้กับน้องๆนะฮะแล้วก็
ค่ะ
อืม
สร้างการออม วันนี้ก็เราได้ร่วมมือจับมือกับหน่วยงานของรัฐหลายแห่งนะครับในการที่จะสร้างการออมให้กับน้องๆครับ
ครับเห็นทางกองทุนการออมก็เคยมาพูดคุย
ครับ
ว่าก็มาร่วมมือเพื่อที่จะสร้างระเบียบวินัยทางการเงินให้กับน้องๆเพราะเราจะสังเกตได้ว่าน้องๆรุ่นหลังๆเนี่ยที่จะมีทุนจากทางกยศให้เรียนต่อไปเนี่ยสำคัญก็คือมาจากรุ่นพี่
ครับ
ค่ะ
รุ่นพี่ชำระรุ่นน้องมีเรียนต่อ
ครับ
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นลักษณะแบบนี้การที่เราเข้าไปอยู่ในระบบกู้ยืมใหม่ปุ๊บเนี่ยเราจะได้รับเรื่องของการช่วยเหลือในที่ทางท่านผู้จัดการบอกไปตั้งแต่ช่วงแรกเลยป่ะฮะเรื่องของการลดอัตราดอกเบี้ยเรื่องอะไรพวกนี้เลยป่ะ
ครับ ทุกคนที่อยู่ในระบบกยศจะได้ทุกมาตรการอยู่แล้วนะฮะ
ครับ อืม
แล้ววันนี้เราพยายามจะให้ความรู้ทางการเงินกับน้องๆเราร่วมมือกับทางตลาดหลักทรัพย์
ฮะ
ค่ะ
มีหลักสูตร e-learning ให้น้องๆไปเรียนนะฮะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็มีโครงการที่ให้น้องๆออมเงิน กับ
อ๋อ
อืม
ทางกช ลงทุนในตราสารหนี้ต่างๆ
ค่ะ
ขอแค่น้องๆเนี่ยนะครับเก็บเงินแค่เดือนละ100 บาทนะฮะ
ฮะ
ตั้งแต่เรียนตั้งแต่เริ่มกู้เนี่ย ได้เงินค่าครองชีพไป 3,000
ค่ะ
ครับ
เก็บแค่เดือน100 บาทไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ
ค่ะ
อืม
เรียนจบแล้วเนี่ยรับรองว่ามีเงินชำระหนี้กยศได้2 ปีแรกโดยที่ไม่ผิดนัดแน่นอน
อ
ค่ะ
ซึ่งจะทำให้เราประหยัดค่าใช้จ่ายในการทวงถามติดตามดำเนินคดีอย่างมากครับ
า
ถือว่าเป็นโครงการความร่วมมือที่ดีเนาะอันนี้เป็นการสร้างวินัยกับตัวเองเหมือนแล้วก็เรียนรู้ไปควบคู่กับตอนที่เรา
ครับ
ใช่
ศึกษาอยู่
ใช่
เรามีเงินชำระหนี้ในขณะเดียวกันเนี่ยอีกทางหนึ่งก็คือ เรามีเขาเรียกว่าทรัพย์ของเราแล้วพอเรียนจบปุ๊บเรามีทรัพย์ที่จะใช้ในการดำเนินชีวิตอันนี้ถือว่าเป็นความมั่นคงทางการเงิน
อืม
ครับ
นะคะแล้วถ้าเกิดว่าคนที่สนใจในการอยากกู้เพื่อได้ทุนกยศ
อืม
มาในการศึกษาแบบนี้เนี่ยนะคะเขาต้องติดต่อยังไงแล้วสถาบันการศึกษานั้นๆเนี่ยต้องรับรองเขาด้วยหรือเปล่าคะ
ครับวันนี้เราร่วมมือกับทางสถานศึกษาประมาณ 4,000 กว่าแห่ง
ครับ
นะครับในการให้กู้เงิน น้องๆต้องการไปเรียนที่ไหนก็ไปติดต่อที่นั่นได้เลยนะครับ
ค่ะ
ไปติดต่อที่สถานศึกษาไปที่งานทุนงานกยศที่จะมีห้องติดต่ออยู่แล้วนะฮะ
อืม
ค่ะ
แล้วก็ยื่นความต้องการเนี่ยผ่านมือถือได้เลย
อื
นะครับรายละเอียดต่างๆเขาจะบอกได้เลยว่าสาขาวิชาไหนกู้ได้กู้ไม่ได้ก็จะมีทั้งหมดเลย
ม
อ
ค่ะ
ครับผม
ืม
และในเรื่องของคนค้ำประกันล่ะคะ
คนค้ำประกันวันนี้ไม่มีครับ
ไม่มีแล้ว
อา
ไม่มี
อย่างที่
ที่เป็น
อันนี้
บอกไป
มาตรการ
ไม่จำเป็นเลยนะฮะ
ค่ะไม่ต้อง
ครับ
ไม่มี
ห่วง
ตัวมาตรการคนที่งดคนค้ำประกันเนี่ยอันนี้เราจะใช้ต่อเนื่องยาวเลยไหมครับ
ตลอดไปเลยครับ
อ๋อตั้งแต่ที่เราเริ่มประกาศยาวไปเลย
เริ่มตั้งแต่ปีการศึกษานี้น้องๆที่มากู้ไม่ต้องมีผู้ค้ำประกันอีกแล้ว
ค่ะ
ครับไปตลอดไป
อืมครับครับทีนี้ผมถามเพิ่มเติมช่วงระยะเวลาปลอดหนี้หลังจากตอนช่วงหลังเรียนจบเนี่ยครับทีนี้สมมุติว่าเป็น2ปีถูกไหมครับ
เรียนจบ ครับ
พอ2ปีมาแล้วน้องเกิดว่าก็ยังไม่มีงานทำ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาจะต้องทำยังไงดีครับที่เราจะเริ่มเป็นอยู่ในช่วงภาวะที่จะจ่ายหนี้แล้ว
คือจริงๆเราก็มีมาตรการหลายอย่างนะ
ครับ
ถ้าคนยังไม่มีงานทำยังขาดรายได้เนี่ยเรามีมาตรการขอผ่อนผันการชำระได้อีกระยะหนึ่ง
อืม
แม้กระทั่งคนที่ พิการนะฮะ
ครับ
หรือเสียชีวิตเนี่ยเรายกหนี้ให้เลยนะเราไม่เอากับใครเลย
ค่ะ
ผู้ค้ำประกันเดิมถ้าเสียชีวิตเราก็ยกหนี้ให้หมด
อืม อ๋
สำหรับผู้ค้ำประกันรายนั้นนะฮะ
อืม
อ
ค่ะ
แต่ถ้าน้องๆเสียชีวิตเนี่ยเราก็ไม่ไปเอากับผู้ค้ำประกัน
อืม
ค่ะ
อืม
วันนี้น้องๆที่เสียชีวิตไปแล้วประมาณ 64,000 คนเนี่ย
ครับ
เราตัดหนี้ทิ้งหมดเลยครับวันนี้เราไม่ได้ไปเอากับใครอีก
อืม ก็ไม่ไปเรียกเก็บกับทางที่บ้านผู้ปกครองใด
ไม่ครับผม ครับ ขอให้มั่นใจว่าเราเป็นหน่วยงานของรัฐนะฮะ
ๆครับครับ
เราอยู่ในฐานะของรัฐสวัสดิการเราพร้อมที่จะดูแลทุกคน
อืม อืม
ค่ะ
จะไม่มีการไปเรียกเก็บอัตราดอกเบี้ยสูงๆหรืออะไรทำอย่างนั้นเราไม่ได้ทำอย่างนั้นครับ
อืม อืมฮะ
ค่ะ และในลักษณะของ พอเราได้ทุนของกยศในการศึกษาเล่าเรียนเนี่ยนะคะแล้วท้ายที่สุดแล้วเนี่ยพอเรามีงานทำแบบนั้นแล้วตอนหลังมาเห็นบอกว่าทางกยศก็ไปร่วมมือกับบริษัทต่างๆด้วยที่ว่ามีการหักชำระ
อืม
หักเงินเดือน
จากเงินเดือน
ครับ
อันนั้นเนี่ยมันต้องเกิดจากความยินยอมของลูกหนี้ก่อนไหมคะหรือว่าหักได้เลยอัตโนมัติ
จริงๆต้องบอกว่าต้องให้ลูกหนี้ต้องให้ความยินยอมซึ่งน้องๆทุกคนตอนเซ็นสัญญากู้เนี่ยให้ความยินยอมไว้ล่วงหน้าเรียบร้อยครับ
อ๋อ
อ๋อในสัญญาก็มีระบุไว้
วันนี้องค์กรนายจ้างทั้งหมดเนี่ยมีอยู่ประมาณ100,000 บริษัท
ครับ
มีน้องๆที่อยู่ในระบบการทำงานเนี่ยประมาณ 1,700,000 คนก็
ค่ะ
อืม
ทุกคนก็หักเงินเดือนไปแล้วประมาณ 1,600,000 คน
ก็แปลว่าเป็นส่วนใหญ่ที่ยอมให้หักจากเงินเดือน
ครับผม ครับผม
ไปได้ตอนนี้เรามีข้อมูลไหมฮะว่าในช่วงโดยเฉพาะปี2ปีที่ผ่านมาที่เป็นโควิด -19 กำลังระบาดหนักๆเนี่ย การยื่นขอกู้เนี่ยมันมีอัตราส่วนที่เพิ่มขึ้นมากไหมฮะ
มีครับเพราะว่าปีก่อนๆเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 28,000 ล้าน
ค่ะ
ปีที่แล้วอยู่ที่ 32,000 ปีนี้อยู่ที่
โอ
โอ้
38,000 วัน้นี้เราเพิ่มขึ้นครับ
โอ
ค่ะ
แต่เรายังมีเงินนะครับไม่ต้องกังวลใจเรา
้
<laughs> เพราะฉะนั้นเขายังเปิดโอกาสให้สามารถกู้ได้อยู่เนี่ยนะคะแต่ถ้าเกิดว่า
มีเงินแน่นอน ครับ
เออ
คุณผู้ชมท่านใดอยากทราบเกี่ยวกับเรื่องของมาตรการในการช่วยเหลือในช่วงนี้ของกยศรวมถึงเรื่องของการกู้ด้วยและรายละเอียดอื่นๆคุณผู้ชมสามารถโทรศัพท์ไปสอบถามเขาได้นะคะโดยหมายเลขโทรศัพท์คือ 02 016 4888 อันนี้คือหมายเลขโทรศัพท์ส่วนอีกช่องทางหนึ่งคือเข้าไปในเว็บไซต์ของกยศค่ะ www.studentloan.or.th หรือว่าจะเป็น LINE แอดของกยศก็ได้เช่นเดียวกัน
ครับแต่ไม่แนะนำให้โทรนะฮะ
ใช่
ไม่แนะนำให้โทร
วันนี้โทรศัพท์เยอะมากจนเราเกิน
คุยผ่าน
ความต้องการสูง
limit ที่เราจะ ใช่ครับผม
ไลน์ไปดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวพอออกมาตรการนี้ยืดระยะเวลาออกไปจนถึงสิ้นปีรับรองได้เดี๋ยวปีนี้มียอดกู้มาเพิ่ม
ค่ะวันนี้ต้องกราบขอบคุณมากๆเลย
ขอบคุณมาก
ครับสวัสดีครับสวัสดี
นะคะที่มาให้ข้อมูลกับเราขอบคุณ
ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
ค่ะ
นะสวัสดีฮะ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้าจะมาตอบคำถามให้ฟังนะคะว่าคนที่เป็นเบาหวานสามารถฉีดวัคซีนโควิดได้หรือไม่ค่ะ มีคำถามจากคุณผู้ชมมาเนี่ยนะคะบอกว่าเขาเป็นเบาหวานค่ะ
ครับ อืม
แล้วจะสามารถฉีดวัคซีนโควิดได้หรือเปล่าเป็นเบาหวานในที่นี้เขารู้สึกว่าก็ยังควบคุมระดับน้ำตาลได้ไม่ดีพอแล้วจะไปฉีดได้ไหม
อ๋อมีคำยืนยันมาจากทางคุณหมอ นะฮะถึงแม้จะควบคุมระดับน้ำตาลดังได้ไม่ดีแต่ก็ยังสามารถที่จะฉีดวัคซีนได้แต่สิ่งสำคัญเลยเตรียมตัวเอง
ค่ะ อืม ค่ะ
คือเรื่องของยาเตรียมให้พร้อมหมั่นดูระดับน้ำตาลนะฮะแล้วช่วงนี้เวลาที่ไม่ได้ออกไปไหนลดกิจกรรมต่างๆเรื่องของอาหารมาและออกกำลังกายเนี่ยอันนี้ต้องทำตลอดเวลา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วเดี๋ยวถึงเวลาก็จะสามารถไปฉีดวัคซีนได้ตามปกติ
ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะวันนี้รายการของเราหมดเวลาแล้วนะคะต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ